ต้นทุนชีวิตของคนเราไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่เหตุผลที่จะเอามาอ้างว่าคนโน้นรวยกว่า ดีกว่า เขาถึงประสบความสำเร็จต้นทุนชีวิตมีน้อย เราก็พลิกชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ หนึ่ง อยากรวยต้องมีเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายก็เพื่อให้มีแรงบันดาลใจว่าเราจะทำอะไร สอง คนรวยต้องลงมือทำ ไม่ใช่แค่อยาก ทุกคนอยากรวย แต่คิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำก็ไม่รวย สาม ทุนไม่มีก็ต้องหา คำว่าทุนอาจไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือโอกาสที่เราต้องหาให้เจอ สี่ เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ข้อดีที่มีทุนชีวิตน้อยคือจะทำให้เราได้เจอได้เรียนรู้และแก้ปัญหาเป็น ห้า มีวิสัยทัศน์และมองโลกในแง่บวก ถ้าใจเราสู้ คิดว่าทำได้แล้วลงมือทำจริง สักวันเราต้องสำเร็จคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจกล่าวไว้ว่า ถ้าเราไปไม่ถึงดวงจันทร์ อย่างน้อยเราก็ได้อยู่ท่ามกลางดวงดาว หมายถึง ถ้าตั้งใจจะมีเงินเก็บให้ได้ สิบ ล้าน แต่สุดท้ายไปไม่ถึงเป้าหมาย มีเงินเก็บแค่ ห้า ล้าน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว สุดท้ายนี้ผมมีแง่คิดเล็กๆ มาแนะนำ คนที่เขาร่ำรวยขึ้นมาได้นั้น เขาไม่มัวไปโทษต้นทุนชีวิตหรือโชคชะตาหรอกครับ เขาคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้หาเงินมาได้เพื่อให้ถึงเป้าหมายของชีวิตที่ตั้งเอาไว้ ไม่มามัวรอเวลารอคอยโอกาสโชคชะตา คิดแค่ว่าต้องลงมือทำเท่านั้นโอกาสมันคงไม่ได้เข้ามาหาเราเองถ้าเราไม่ลงมือทำ เราถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ มัวแต่นอนงอมืองอเท้ารออะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่คำกล่าวอ้างของคนขี้เกียจ คนเราจะมีจะจนอยู่ที่ตัวของเราเอง แค่คิดมันไม่รวยหรอกครับ ต้องลงมือทำถึงไม่มีวันนี้ สักวันมันก็สำเร็จได้เอง ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ ความมุ่งมั่นพยายามเท่านั้นที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้